นะครับ พี่ก็จะเอาฮีโร่ตัวใหม่ไปหนึ่งหนึ่งกับลูก้า ก็เดี๋ยวถ้า skin มันเข้ามานะครับ ใครอยากให้พี่มาทำคลิปสุ่มหรือมา stream ROV ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มา
ผมมันตึงทุกเกมไงแบบเกมไหนก็ตึงไงตัวไหนครับตัวไหนครับ
พี่พี่เห็นพี่เห็นพี่เห็นเองแบบพูดมาเยอะละไอ้เหี้ยแบบว่าตัวเองเป็นตัวตึง ROV RV อ่ะคีโมหรือเปล่าครับ
แม่รู้จักแบทแมนเม็ดส้มหรือเปล่าครับ
อืมแบทแมนอ๋ออยากเจอแบทแมนจังอะมาเจอดิมาเจอดิแบทแมนนะแบทแมนนะเจอได้
โอ้ไหวแล้วผมแล้วครับผมแบทแมนอันดับหนึ่งสารคามนะครับอันดับหนึ่งภูมิภาคเลยอ่ะโอ้โหแล้วไม่เก็บตั้งแต่เริ่มเกมเลยโอ้สภาพ
ตัวพี่อะทันจิโร่ครับ
โอ้โคตรตอเลยอ่ะบอกว่ามันฟาร์มได้สภาพเอานึกว่าจะกดสามสามอันนั้นไหมมาดิไม่เคยปั่นอยู่แล้วครับ
<laughs> ทันจิโร่ครับตัวพี่ทันจิโร่ครับน้องมา
ทันจิโร่หรือทันเจไก่ครับ
อ่าอยากเจอครับแบทไก่หรือเปล่าน้องอ่ะไม่ได้ไม่ได้ใช่ค้างคาวมั้งน่าจะไก่นะพี่ว่าปึ๊บค้างคาวกับไก่มันใกล้เคียงกันนะครับ
มาดิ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 
พูดเยอะจังอะ พูดเยอะจังอะมาดิ
มาดิ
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 มาดิมา
มาดิไก่ไก่ไก่มาดิ
เฮียพูดเยอะจังวะ
อะไรครับจะเก็บจะเก็บเลือดไม่ได้หรอไม่ไม่เก็บเลือดไม่ได้หรอโอ้ยอย่าเก็บเลือดดิมันไม่เอาดิไม่เก็บเลือดดิ
เออเออเฮียเอ้ย
อย่าเก็บเลือดดิ
มา
เก็บเลือดดิ
มา
มาดิมาดิ
มา มา
มาดิมาดิ
มา มา
มาดิ
มา
มาดิมาดิ
มา
มาดิมาดิ
ไม่มีแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ตกไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห ไม่ตก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคนก็ตกเก้าอี้ครับคนเกินคนคนเกินในความเก่งผมอะ
โอ้ประมาทไปหน่อยประมาทเฉยๆประมาทเฉยๆอย่าอวดเก่งอย่าอวด
บอกแล้วครับแบบแบทแบทแมนโนหนึ่งโนตึงสารคามอ่ะนะไม่อยากจะคุยเยอะหรอก
ขอขอดูหน่อยนะเป็นบ้านค้างคาวหรือไก่อยากดูชัดๆจัง
ปัง อะไรอ่ะทำอะไรในนั้นอ่ะ
เอาเอาเอาอะไรอะอะไรอะ
อุ้ย เมื่อกี้อ่ะมีอะไรมาตอมจมูกอยู่เงี้ย
มาดิล่ะ โอ้ยคิดว่าล่องหนแล้วที่เหรอวะ มา มา
มาดิ
มา
มาดิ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 
มา มา มา
มาดิโอ้เก็บเลือดสภาพมาดิ
มา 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 มา
มาเนี่ยแล้วก็ไม่ได้
มา มาล่วงเออ
เฮ้ยเมื่อกี้เก็บเลือดเฉยๆหรอถ้าไม่ได้เลือดตายผมบอกเลยครับอะไรอ่ะโอ้หิวป้องขนาดนั้นเลยหรอ
ดันป้อมดันป้อม เกมมันใช้กันที่ป้อมครับ
โอ้สภาพ
เอากี่คิวกี่คิวกี่คิว
แบบ คิวละพันไหมครับคิวละพันกับผมไหมครับ
คิวละพันนะได้ คิวละพันนะคิวละพันนะ
โนหนึ่งอะนะก็โนหนึ่งอะนะมาดิ
ไปเจอไก่ล่องหนยัง
อุ้ย
มาดิวะโอ้โห
วาย skill ใส่ไผ่นั่นน่ะ
เจอตีแล้วหนีเหมือนหมาเลยวะ
อุ้ยอ๋อ
มา มา
อุ้ย
ล่วงเป็นไง เป็นไง ขอได้ป้อมไปก่อนเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบดิเฮ้ยเกิน อะไรอ่ะกลัวขนาดนั้นเลยเหรอกลัวพี่เกมเหรอครับกลัวผมพี่เกมเหรอ
เอาก็สองพันแล้วครับ ก็สองหนึ่งอ่ะนะก็สองหนึ่งอ่ะ
เอาก็พันเดียวไหมครับก็หายกันคนละคิวไหมครับเออ นับโง่จังเอาก็อยู่แล้วครับแบทแมนเม็ดส้มอ่ะนะมาดิ โอ้ยของนำแล้วทำห้าวสภาพของนำแล้วทำห้าวหรอไม่ได้ตึงจริงๆไม่ตึงหรอของนำแล้วทำห้าวอ่ะ
มาดิล่ะ โอ้กอบป้อมกระดับมา มา มา มา
โอ้ไก่เก็บไก่เก็บเลือดอ่ะ
มา มา
โอ้ไก่ไม่เก็บเลือดอ่ะนะโอ้
เกมนี้แบบเล่นยังไงก็ชนะ
มาดิ
เป็นอย่างนี้ปัญญาตีเขาแบบแบนปุ๊บแบนไก่อะแบนไก่อ๋อ อะไรครับอะไรครับไก่ ไก่กอดป้อมไก่กอดป้อม
ไก่เหมือนคุณหรือเปล่าครับไอ้แก่ปากแซบจัด ไม่ได้ตึงแล้วหรอ
ก็สกอร์นำครับสกอร์นำพูดได้ครับสกอร์นำพูดได้
ไม่ไม่ ถ้าเล่นในโทรศัพท์ผมบอกเลยผมมันโนหนึ่งครับโทษที
อย่าร้องอ่ะอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องได้ไหมอ่ะอย่าร้องได้ไหมอ่ะ
อันนี้เล่นในคอมนี่ครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
เออ คนยกไปก็อย่าร้องเอา
อะไรไม่มีตุ๊กตา นั่นอะไรตุ๊กตา
เอาดี
มาดิ
ดีแต่หนีนั่นน่ะ โอ้ ฝีมือไม่ต้องถามหาครับเก่งไว้ก่อน
อะไรวะ เอา
มามา
เฮ้ยขอเรื่องหน่อยขอ
ปังปังปังเอาเอาเอาขอชีวิตดิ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 ไม่ขอไม่ขอก็ตาย
เชี่ยสี่พันเชี่ยเงินกินขนม อย่าอย่าครับขอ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 ครับ
สี่พัน อ่ะได้อีกตัวอีกตัว พูดดีๆนะครับถ้าอยากให้ถ้าอยากขอชีวิตอะ
โอ้ของของทำได้ทำทรงครับไม่ได้ตึงหรอกจริงๆปัง
เอาได้แล้วเจอเจอกันอีกทีตอนของเต็มก็ได้นะ
พี่มือ ก็มาดิก็มาดิได้ก็ได้ครับ ก็ได้เสมอครับก็ได้เสมอครับ
เอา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 เกิดใหม่เกิดใหม่เราห้าวเลยเนาะไอ้ไก่
ก็ได้เสมอครับได้เสมอครับ ครับ มาดิไอ้ไก่บอกตัวเองหรือเปล่าครับไอ้ไก่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีไม่เข้า มามามา
อุ้ย
มา
อุ้ยขอครับ
มา
ขอครับขอขอ
มา ล่วง
แล้วบอกว่าขอชีวิต
เอาแบทแมนทุกคนช่วยพี่ดูหน่อยครับอันนี้ค้างคาวหรือไก่ครับเนี่ย
เชี่ย
โอ้ โอ้ออกก่อนนะโอ้
ดีแต่ปากนะ เอามามาดิ
อะไรแล้วทำไมมันไม่เข้าวะอมตะหรอวะเฮ้ย
มาดิ อ๋อหนีอะไรเอาโอ้ย ค้างคาวหลงฝูงเขาเปล่าค้างคาวหลงฝูงค้างคาวหลงค้างคาวหลงฝูงเขาเปล่า ปั๊มขาปั๊มอยากได้เกมเนี้ยปั๊มปั๊มปั๊ม ปึ้งอ้าวล่วง
แล้วบอกว่าจะเล่นแบ็กแมนเหมือนกันโอ้
เจอทันจิโร่ไปแพ้ดิครับเจอทันจิโร่พี่ อ๋อคลิปตีป้อมเฮ้ยคลิปจะตีแตกเลยเออใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยคนดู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  เชี่ยหกพันบาท
วันนี้หกหนึ่งก็หกพันอ่ะเออ
ขอขอ ขอขอลดเหลือตัวละร้อยได้ไหมครับ
อ๋อโอ้ไม่ไม่ครับคำไหนคำนั้นเลยครับ เอฟ ซี ผิดหวังนะ ไม่ไม่เอางี้เดี๋ยวเรารอเจอกันตอนของเต็มดีกว่า
แล้วบอกจะให้
ครับมามา
ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
มา โทษทีครับของหมายถึงของพี่เต็มแล้วครับหมายปัด
เอาเอาเอา เอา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 
ล่วง
เอา
ก็หมายถึงถ้าใครของเต็มก็เริ่มสู้ได้เลยครับพอดี
โคตรเหลี่ยมอะไรอ่ะ
ของพี่เต็มแล้ว
นี่หรอนี่หรอครับดังร้านค้าโคตรเหลี่ยมอ่ะ
ไอ้สัตว์
ก็โอนมาน้องก็โอนมาแค่นั้นไม่พูดเยอะครับก็โอนมาก็ เจ็ดหนึ่งเหลืออยู่หกพันบาทนะครับโอนมา
เกตหนึ่งก็เกตสิบครับโทษที
อย่างนั้นก็ตังค์ละวะเออแค่นั้นแหละ
เจ็ดเจ็ดบาทก็ได้ครับตัวละบาทมา
มีปัญญาได้ค่าเปล่านะไม่น่าไหวนะแบทแมนเออ
โอ้เมื่อกี้ถ้าไปเจอเหลี่ยมได้ค่าครับโทษที
เอาเอาจะเอาเลยเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอมา ขาป้อมไหมขาป้อมไหมขาป้อมไหม
มาดิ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 
ขาป้อมไหมเอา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  ปัง
ถ้าของเต็มสู้ได้นะเมื่อกี้ถ้าของเต็มสู้ได้
ขอชีวิตได้นะน้อง เอา เอาเอาไอ้เหี้ยแบทแมนไม่คนเหลี่ยมโอ้ โอ้
แบทแมนมาด
อิย่าเออได้แค่เหลี่ยมขนาดนี้ได้
แบทแมน แบทแมน
ของเต็มแล้วใช่ไหมมา พี่ไม่ปล่อยให้ไรเหี้ยถ้าเหลี่ยมขนาดนี้ไปตีป้อมละมา
แบทแมน
No
อ๋อแล้วแล้ว
แบทแม นแบทแมนแบทแม
อ๋อแล้ว แล้วเดี๋ยว
น
เออแล้วเดี๋ยวป้อมอ๋อ โคตรเหลี่ยมโอ้เหลี่ยมไปไหนวะ
เกม เกมชนะกันที่ป้อมไหมล่ะครับน้อง
ไม่เล่นแล้วครับอยากที่เราอย่าชวนเล่นนะครับอย่าชวนเล่นครับโทษที
เอ้าก็เห็นบอกเป็นตัวตึง ROV ไม่ใช่หรอก็แพ้แบบวับไป
โอ้โคตรเหลี่ยมอ่ะ
ขนาดแบบพี่เพิ่งกลับมาเล่น ROV เนี่ยครับตกไปแปดหนึ่งโอนมาเจ็ดพัน
เก่งจังเลย
ไม่เล่นละโทษทีเกมไก่ๆไม่ครับผมลบเกมทิ้งแล้วครับลบเกมทิ้งแล้วครับลบเกมทิ้งแล้วครับเกมไก่ๆครับสวัสดีครับ
เอาให้มันหนึ่งหนึ่งต่อดิมันมัน จะเดิมพันต่อ เอา เอา โอ้วัด นั่นแหละครับคนดูใครอยากให้พี่มาเล่นกับลูก้าอีกหรือมาเล่น ROV อีกฝากกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอสักห้าพันไลค์คลิปนี้ก็ฝันไลค์ผีฝันดีก็เจอผีแล้วเจอกัน